3 พรรคใหญ่ลุ้น คว้าแชมป์เลือกตั้งในพื้นที่ภาคใต้ต้องบอกว่าการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 เนี่ยพื้นที่ 14 จังหวัดภาคใต้นี่ก็เป็นฐานที่มั่นสำคัญเหมือนกัน แม้จะมีสสเรียกว่าไม่มากถ้าเทียบกับพื้นที่ภาคอื่นๆไม่ว่าจะเป็นภาคกลางภาคอีสานหรือว่าก็ภาคเหนือแต่ว่า ฐานที่มั่นของพื้นที่ภาคใต้เนี่ยก็ถือว่าเป็นฐานเสียงสำคัญเลยโดยเฉพาะการต่อสู้กันระหว่าง3พรรคใหญ่ก็คือพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นแชมป์เก่าคราวที่แล้วพรรคภูมิใจไทยซึ่งได้อันดับที่3คราวที่แล้วแล้วก็พรรคเกิดใหม่ก็คือพรรคกล้าธรรมที่เรียกว่าต้องการที่มาจะช่วงชิงแล้วก็ต้องการที่จะเรียกว่าแบ่งเค้กสสในพื้นที่ภาคใต้เหมือนกัน ย้อนกลับไปดูการเลือกตั้งคราวที่แล้วเมื่อปี 2566 พรรคที่ได้อันดับหนึ่งในการเลือกตั้งคราวที่แล้วก็คือพรรคประชาธิปัตย์ แต่ว่าเป็นการได้การเลือกตั้งชนะการเลือกตั้งในพื้นที่ภาคใต้ที่ได้สสเรียกว่าน้อยเต็มทีสำหรับพรรคประชาธิปัตย์ก็คือได้แค่17ที่นั่งเท่านั้น ขณะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยพรรคประชาธิปัตย์เคยได้ถึงระดับ50กว่า ตัวแล้วก็บางปีเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็ได้เกือบจะเรียกว่ายกภาคแต่ว่าคราวที่แล้วเนี่ยก็เรียกว่าน่าใจหายประชาธิปัตย์พรรคสีฟ้าเนี่ยซึ่งเคยเป็นพรรค เรียกว่าแชมป์เก่าภาคใต้เนี่ยก็ได้สสรวมทั้งภาคเนี่ยแค่17คนเท่านั้น ขณะที่พรรคอันดับ2ที่ได้สส ในการเลือกตั้งคราวที่แล้วก็คือพรรครวมไทยสร้างชาติคราวก่อนนี้ก็ชูลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแต่ว่าก็เรียกว่าไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร แม้จะได้สสมาถึง14คนแต่ว่าก็เรียกว่าพลาดเป้าไปจากที่เรียกว่าวางเป้าหมายไว้ก่อนหน้านี้ว่าอาจจะได้ประมาณ20คนขึ้นไปแต่ว่าเลือกตั้งจริงๆก็ได้มาแค่14คนเท่านั้น ขณะที่อันดับ3เนี่ยก็เป็นพรรคภูมิใจไทยเลือกตั้งคราวที่แล้วเนี่ยก็ได้มา12คน แล้วก็อันดับที่4เนี่ยก็มี2พรรคก็คือพรรคประชาชาติซึ่งได้สสส่วนใหญ่จากพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็มีอยู่ประมาณ7คนแล้วอีกพรรคหนึ่งก็คือพรรค พลังประชารัฐของลุงป้อมซึ่งก็เรียกว่าแตกกันกับพรรคของลุงตู่ก็เรียกว่าตัวลุงป้อมเนี่ยคราวที่แล้วเนี่ยก็ได้มาแค่7ที่นั่งเท่านั้น รวมถึงอีกพรรคหนึ่งที่คราวที่แล้วเนี่ยสามารถที่จะปักหมุดในพื้นที่ จังหวัดภาคใต้ได้ก็คือพรรคประชาชนที่สามารถเรียกว่าคว้า3ที่นั่งจากจังหวัดภูเก็ตแต่ว่ามาคราวนี้เนี่ยเรียกว่า เรื่องของการเมืองเนี่ยมันเปลี่ยนไปเพราะว่าบางพรรคเนี่ยก็อ่อนแรงลง บางพรรคเนี่ยก็เรียกว่าล้มหายตายจากบางพรรคเนี่ยก็เรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงผู้นำแล้วก็บางพรรคเนี่ยก็มีสสจำนวนมากเนี่ยเรียกว่าย้ายพรรคออกไปแต่ว่าเลือกตั้งคราวนี้เต็งหนึ่ง ของการ ชิงชัยในพื้นที่ภาคใต้ 14 จังหวัด 59 ตัวเนี่ย คือพรรคภูมิใจไทยภูมิใจไทยคราวที่แล้วอย่างที่บอกก็คือว่าได้สส มาทั้งสิ้น 12 คนแต่ว่าคราวนี้เนี่ยโกเกีย คุณพิพัฒน์รัชกิจประการรองนายกและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ยก็เรียกว่าหมายมั่นปั้นมือเลยบอกว่าเดิมเนี่ยมี 12 คนแล้วก็มีสสที่เรียกว่ามาจากพรรคอื่นๆอีกเนี่ยอีกประมาณเรียกว่าประมาณ 20 คน รวมกันแล้วตอนนี้เนี่ยในมือเนี่ยมีสสที่เป็นเจ้าของที่นั่งเดิมเนี่ยอยู่ประมาณเรียกว่า30ที่นั่งนอกจากนี้ก็มีคนที่เคยลงพื้นที่เคยสมัครในการเลือกตั้งคราวที่แล้วเนี่ยมาอีก28 คนตรงนี้ก็ทำให้คุณพิพัฒน์รัชกิจประการ โกเกียะซึ่งเป็นแม่ทัพใหญ่ของพรรคภูมิใจไทยในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยมั่นใจมากว่าการเลือกตั้งคราวนี้59ตัวเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยภูมิใจไทยเนี่ยก็น่าจะได้สักประมาณ31ที่นั่งขึ้นไปนี่เรียกว่าประกาศกันแบบนี้เลยแล้วก็นโยบายเด่นๆที่พรรคภูมิใจไทยใช้หาเสียงรอบนี้ก็มีเรื่องของแลนบิดในพื้นที่ของสุราษฎร์ในพื้นที่ชุมพร แล้วก็เป็นเรียกว่า เมกะโปรเจกต์ อันใหม่อันใหญ่ที่เรียกว่าตัวพรรคภูมิใจไทยมาขายนอกจากนี้ก็มีเรื่องของจุดขายเรื่องของการทำสะพานไม่ว่าจะเป็นสะพานข้ามเกาะสมุยสะพานมโนลาสะพานข้ามเกาะลันตาแล้วก็เรื่องของการไปทำโรงไฟฟ้าชีวมวลในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็เรื่องต่างๆอีกมากมายซึ่งตรงนี้เป็นจุดขายของพรรคภูมิใจไทยขณะที่ประชาธิปัตย์เนี่ยแหมล่าสุดเนี่ยก็ต้องบอกว่าได้กระแสขี่กระแสมาเพราะว่าได้ตัวคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยคนที่27เนี่ยกลับมาคุมพรรคประชาธิปัตย์อีกครั้งหนึ่งคุณอภิสิทธิ์เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าแหมก็เข้าใจได้ว่าตอนนี้สสเขตอาจจะน้อยลงไปแต่ว่าเรื่องของกระแสพรรคนี่แหละเรื่องของคะแนนบัญชีรายชื่อนี่แหละตรงนี้แหละเป็นจุดสำคัญที่คุณอภิสิทธิ์เนี่ยมั่นใจว่าน่าจะทำให้ประชาธิปัตย์เนี่ยได้สสเพิ่มมากขึ้นคราวที่แล้วเนี่ยบัญชีรายชื่อได้3คนแต่คราวนี้เนี่ย คุณอภิสิทธิ์มั่นใจว่าน่าจะได้เพิ่มมากขึ้นขณะที่สสเขตแม้จะมีคนย้ายออกไปจำนวนมากแต่คุณอภิสิทธิ์ก็มั่นใจว่าก็น่าจะได้อยู่เหมือนกัน รวมๆแล้วเนี่ยก็เรียกว่าก็มีลุ้นแต่ว่าอาจจะไปถึงระดับแชมป์ รักษาแชมป์เนี่ยก็คงจะยากซึ่งคุณอภิสิทธิ์ก็เรียกว่าเข้าใจได้ พรรคต่อมาก็คือพรรคอันดับ3พรรคอันดับ3นี่แหมเป็นพรรคเกิดใหม่ก็คือพรรคกล้าธรรมของ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าซึ่งมีคุณนฤมลอาจารย์แหม่มเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรค พรรคกล้าธรรมเนี่ยเดิมทีนี่ก็คือเป็นพรรคที่มีสสส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากพรรคพลังประชารัฐของลุงป้อม แล้วก็ล่าสุดที่ได้มาอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเป็นได้สสจากพรรคประชาธิปัตย์กลุ่มก๊วนของเสี่ยต่อเฉลิมชัยศรีอ่อนที่แตกออกมาจากพรรคประชาธิปัตย์ประมาณ18คนเนี่ยก็เข้ามาร่วมด้วย แล้วก็นอกจากนี้เนี่ย ตัวผู้กองธรรมนัสเนี่ยก็เรียกว่าไปรวมบ้านใหญ่ไปรวมสสที่เรียกว่า เก็บเล็กผสมน้อยจากเขตนั้นจากเขตนี้รวมเข้ามา ตัวผู้กองธรรมนัสนี่ก็มั่นใจเหมือนกันว่ารอบนี้เนี่ยภาคใต้เนี่ยพรรคกล้าธรรมเนี่ยน่าจะปักธงได้ส่วนจะได้ กี่ตัวนั้นแล้วก็ต้องลุ้นกันแต่ว่าเกจิหลายคนก็มองว่าแหมกล้าธรรมมีลุ้นนะถึงประมาณ10บวก เรียกว่าเป็นอย่างน้อยเลยในพื้นที่ภาคใต้ นอกจาก3พรรคที่ว่านี้แล้วก็ห้ามมองข้ามพรรคอื่นๆไม่ว่าจะเป็นพรรคพลังประชารัฐซึ่งแม้ตอนนี้ลุงป้อมจะถอยแล้วก็วางมือลงไปแล้วก็ให้คุณตีนุชมาแทนแต่ก็เรียกว่าก็ยังมีลุ้นอยู่รวมถึงพรรครวมไทยสร้างชาติของคุณพีรพันธ์ซึ่งก็เรียกว่ามาเงียบๆแต่ก็ยังมีลุ้นเหมือนกันแล้วก็ที่ประมาทไม่ได้และก็มองข้ามไม่ได้ก็คือพรรคประชาชาติซึ่งเป็นพรรคที่เรียกว่ามีฐานที่มั่นใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ข่าวก่อนก็ได้สสมา7คนคราวนี้เขาก็ เรียกว่าตั้งใจอย่างน้อยๆก็รักษาฐานที่มั่นเดิมนี่คือภาพรวมของการช่วงชิง ตำแหน่งสสในพื้นที่14จังหวัดภาคใต้59ตัว59ตำแหน่งก็ต้องรอลุ้นว่าเมื่อถึงวันที่8กุมภาพันธ์นี้พรรคไหนจะได้เรียกว่าคว้าตำแหน่งคว้าชัยในการเลือกตั้ง14จังหวัดภาคใต้ไปและก็ใครจะได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล